ยาฉุนนะคะเพื่อนๆ ยาฉุนหรือว่าอาจจะเป็นยาเส้น ตอนนี้เรานำเขามาแช่ค้างคืน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูต้นถั่วนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ เยอะมากๆค่ะ โอ้จากที่แบบว่าปลูกเขากำลังสวยๆอยู่นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ นี่เขาก็ได้ทำการบุกสวนเราไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาครอบครองสวนเราไปแล้ว ทั้งพืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นบอนสี ก็มีเช่นกันนะคะเพื่อนๆ แหล่งเพาะเชื้อชั้นดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆมากำจัดเขากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่มิ้นเตรียมมาก็คือ น้ำแช่ยาฉุนนะคะเพื่อนๆ ยาฉุนหรือว่าอาจจะเป็นยาเส้น ตอนนี้เรานำเขามาแช่ค้างคืนไว้ก่อนนะคะ นี่ แช่ค้างคืนไว้ หลังจากนั้นเขาก็จะเป็นน้ำสีข้นๆแบบนี้นะคะ เนี่ย น้ำข้นแบบนี้ ตัวนี้มิ้นได้กองเศษยาฉุนออกแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นมิ้นก็จะใส่ น้ำยาล้างจานค่ะ ในตัวยาฉุนนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีสารที่เป็นอันตรายต่อเพลี้ยนะคะ ทำให้เพลี้ยตายได้ค่ะ จากนั้นนะคะ มิ้นก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะเพื่อนๆ หยดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะผสมกันเข้าด้วยกันเลยนะคะ เขย่าให้เขาเข้ากันค่ะ เขาก็จะเกิดฟองแบบนี้นะคะ ฉีดเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่เราป้องกันนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ถาวรได้นะคะเพื่อนๆ เราจะฉีดแบบฉีดเขา3 วันครั้งก็ได้ค่ะ นี่ ฉีดเข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่กำจัดเขานะคะ เขาจะลุกลามไปหาต้นอื่นๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเพลี้ยเขาจะ แพร่กระจายได้เร็วมากนะ เขาจะแพร่โดยทางลมทางน้ำทางอากาศนะคะ บางทีเราฉีด เราลดน้ำเขาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะไปกับละอองน้ำเนาะ แล้วก็ไปแพร่กับต้นอื่นๆได้ ทำให้พืชผักของเราเสียหายนะคะเพื่อนๆ เราก็มาส่องดูใต้ใบเขาด้วยเนาะว่ามีไหม นะคะ นี่ เยอะมากเลยช่วงนี้หมดหรือยัง เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ แบบ เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ คือไม่ถึงอาทิตย์นะคะ แพร่กระจายได้แบบรวดเร็วมาก ถ้าเราไม่รีบกำจัดเขาก็คือบุกไปทั้งสวนเลยค่ะ เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะเพื่อนๆ นี่เราต้องกำจัดเขาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นบอนสีของเรากันนะคะว่าเขาจะมีไหม สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นบอนสีไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าเป็นบอนสีนะคะเพื่อนๆ นี่ ส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนมากเขาจะอยู่ตรงก้านใบ เราต้องหมั่นสังเกตดีๆนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงก้านใบเขานะคะ เราก็ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดไปตรงก้านใบเขาไปเลย เราไม่จำเป็นต้องฉีดทุกวันก็ได้นะคะเพื่อนๆ 3 วันฉีดครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่ เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีเนาะ เราฉีดแบบธรรมชาติ เพราะว่าเป็นสวนของเราเองค่ะ เราก็ไม่อยากใช้สารเคมี ก็จะปลอดภัยทั้งคนปลอดภัยทั้งพืชด้วย เหมือนเป็นการตัดวงจรของเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ ก็คือเราฉีดแบบ3 วันครั้งหนึ่งเราก็จะตัดวงจรเขา ในการแพร่กระจายได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีเพลี้ยลงสวนก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆค่ะ ปลอดภัยได้ทั้งคน ปลอดภัยได้ทั้งพืชนะคะ เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้สารเคมี เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ